มันยิงแตกก็เป็นชมอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นจะตาย
ยิงแยกบ้านไอ้เหี้ยมันยากไหมเนี่ย
อะไรทำให้มึงมั่นใจว่ารถประมูลมันจะไปถึงแสนวะ
โหพี่หนึ่งเลยนะมันมีสองคันสองเลยมันมีมันมีแต่คนจะเอามันมีแต่เสีย เท่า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 ที่ดูมามีแต่เสีย
กูถามจริงถ้าสมมติรถประมูลจบแสนห้ามึงเอาเหรอ
เอาดิ
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับพี่
แปะโลโก้
คือประชาชนก็เสีย
ผมว่าไม่จบแสนห้าผมว่าไม่จบ
แล้ว ประมูลครั้งนี้ประชาชนก็ประมูลได้ด้วย
ไม่จบแสนห้าแน่
งี้
นี่
มึงลงมึง
ไม่มีหวังแล้วกู
คืนนี้มึงค่อยเข้ามาคุยกับกู
อ่าได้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 อ่ะเดี๋ยวว่ากันแล้วเดี๋ยวลองลองลองคุยกันอีกที
พี่แจ็ครถติด
ไม่แล้วเสี่ยอาร์มยังไงเนี่ยเสี่ยอาร์ม เสี่ยอาร์ม
อ่าฮะ
ยังไงดีเรา
อะไรผมไม่มีตังค์
โอ้
ไอ้อาร์มมาดีๆมึงขายขี้หน้าเนี่ย
อาร์ม
ไม่ไม่มีอะไรขายขี้หน้าเท่าไม่มีตังค์หรอก
เห็นไปบอสเห็นไปบอสไปเล่นเซิร์ฟอะไรไม่รู้มึงเติมไปเกือบล้านเลยไม่ใช่หรอ
เอา
พี่แจ็คได้
ไปเรื่อยเขาพูดไปเรื่อยงั้นแหละเออไว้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 คุยกันพรุ่งนี้แล้วกัน
อันนี้มา
ไว้คุยกันพรุ่งนี้
มึงมึงฟังไอ้ซอมึงฟัง
เอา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 เงี้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ยเดี๋ยวไว้คุยกันหลังไมค์ไว้คุยกันหลังไมค์ว่ากันว่ากัน เฮ้ยใครเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ผมจะเช็คชื่อ
ไม่ใช่ใครใครเป็นไรอ่ะมันพูดอะไรเหมือนในโอ่งเลยอ่ะ
เล่นในห้องน้ำเล่นในห้องน้ำ
ใครวะ
ยี่พิต้าเนี่ย
กินขี้นอนอ่ะกินขี้นอน
เรียบร้อยแล้ว
ไหนตึงออกช่วยอะไรเนี่ยตึง
ออกช่วยสองร้อย
ระดับลูกพี่ฟอร์ดคิงตันออกช่วยอะไรเนี่ย
ต้องไปขอพ่อหนูละอย่างนั้น
เออหนูไปขอมาให้หน่อยดิบอกพี่พี่พี่ซอจะประมูลอ่ะ
ต้องประมูลแข่งกับคิงตันด้วยนะ
โอ้โห
คิงตันเขาเขาไอ้นี่
มีแต่แก๊งรวยกาเซียสกาเซียสก็รวยนะเว้ยกูบอกให้นะ ถ้ากาเซียสจะเอาอ่ะกูว่าเขาเอาแน่อ่ะ
นี่ถ้ามีน็อกซี่อยู่นี่
กาเซียก็เอากูไม่ลงก็ข้อเสนอมันดีอ่ะ
โอ้โห เอาพี่อย่ากับประมูลประมูลกาเซียสที่ที่วัดพี่ดูก่อนกี่คันนะเป็นล้าน
เออก็ปล่อยเขาเอาไปเถอะงั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ยังพูดอย่างเท่อยู่เลยสัตว์ กาเซียสเก้ากูไม่ลงไอ้เหี้ยบอกออกช่วยห้าหมื่นไอ้เหี้ย
ปล่อยเขาไปเถอะงั้นอ่ะ เขาไป
บอสใหญ่เขามาสวยนะ
ไมาแต่คนนั้นเขาไปอยู่เขาไปอยู่ เอส เอ็ม ดี ไม่ใช่เหรอพี่บอสบอสเวก
สุดท้ายแล้วมันก็คือกาเซียสถูกล่ะ
พี่โทษดิ
เอาอะไร
ออกช่วยไง
กูยังบอกพี่ซอยอยู่เลยร้อยยี่สิบไอ้เหี้ยกูช่วยเขาได้ไหม
เดี๋ยวผมมีฮอนอยู่หลังบ้านสองเม็ดอ่ะเดี๋ยวผมไปหาขาย
โอ๊ตนี่ไง
เสียโอ๊ตเหรอ
เออ
เฮ้ยมันไปแงะแงะตู้บริจาควัดเอาอะ
เฮ้ยไงถ้าถ้าน็อกซี่ไม่ยุบนะกูบอกเลยมีเห็นนะ
เฮ้ย
พัดมานี่ดิพี่โอ๊ตมานี่ดิ
เราประมูลเหรอ
เราเราเก็บเราเราเซตให้เพื่อนเลยก็ได้
เดี๋ยวเขาไปคุยเดี๋ยวเขาไปคุยก็ได้เรื่องเรื่องเรื่องนี้ เดี๋ยวแม่งเราคุยกันเดี๋ยวเขารู้หมด สมมติสมมติสมมติแม่งแม่งรู้แม่งแม่งรู้เนาะว่าเราแบบมีงบประมาณเนี้ยแม่งก็ปั่นปั่นปั่นอะ
สิบสองสิบสองมีใครอยากลงบ้าง
สิบสองสิบสองเลยก็ได้นะพี่
กูว่าตังไปประกอบคอมใหม่แบบ
คัดเลือกคัดเลือกไงวันนี้คัดเลือก
โอเค ไม่ลง
ผมดูแลว่าสิบสองสอง
ผมว่าพี่คัดเอาดีกว่าพี่คิง
ไอ้ซอทำดิ
อะไรกูไม่กูไม่ลง
คัดเลือก
เอาอะไรวะไอ้เหี้ยไม่ลงอ่ะ
ไม้หลักลีซอเอ็กคูดิ้ง
ไม่ลงกูกูไม่ซ้อม
ถ้าแบบ ถ้าแบบจิ้มจิ้มลายหัวคือไปลงเคปะ
เออ
โอเคเดี๋ยวเลือกเลยนะว่ามีใครบ้าง
เดี๋ยวค่อยมาประกาศพรุ่งนี้ดีกว่าต้องไปนั่งคุยกันก่อนว่าว่ายังไง มันมันมันต้องสิบห้าคนอะมันมีตัวสำตัวสำรองอีกสาม
คิงโอ๊ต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 แล้วก็คิงโอ๊ต
แหมเดี๋ยวเป็นแชมป์ที่นี่ต่อพี่ชาย
เย้
อันนั้นมันสิบห้าคนนี่สิบสองคน
โอเค ไม่โนซอเขาจะมีเซตมาลงด้วยนี่ได้ข่าวอ่ะ
ไม่มาไม่มา
คิดคิดว่าอย่างมากพวกนี้มันมันมันคันเท่าไหร่อะถึงว่าแสนอะ
แสนห้าบวก
สามแสน
ไม่บวก
เยี่ยสุลต่านที่นี่แม่งเยอะเกินเฮีย
กว่าแสนห้าจบที่แสนห้า
พี่ดูไอแปดเดี๋ยวเข้ามาแป๊บเดียวอ่ะมีคนมีลืมๆอ่ะ
อ๋อ
ตอนประกอบ
นี่เยอะจัดอะ
แต่ไอแปด
ไม่ดีไม่ดีมึงอาจจะมึงอาจจะเจอม้ามืดใครแม่งไม่รู้ก็ได้นะเว้ยมามาถึงห้าแสน
ประชาชนประมูลได้ด้วยนะ
เออประชาชนประมูลได้ อย่างอาจารย์อาจารย์แกก็บอกว่าจะเอา
ขอขอยอดคืนสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สองแสนผมว่าสองแสน
ขอยอดคืนจากการประมูลรถสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
โอ้ทำบุญพี่ แต่แต่นี่เขาเขาเขาไม่ได้เลยนะประเทศเขาไม่ได้นะเขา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 
ทำบุญน้ำท่วมเหรอ
เออเขาเข้ามูลนิธิหมดเลย
เชี่ยกูคนบาปอะดิ
เอาพี่ก็อยู่เหนือไม่ใช่หรอก็ช่วยคนเหนือไง
อ้าวไอ้เชี่ยบ้านกูไม่ได้ท่วม
เอาง่ายพี่แจ็คแกชอบแบกแกจะแบกเนี่ย
อ๋อไม่ได้เดือดร้อนเหรอ
เออ
บ้านมึงท่วมเมื่อไหร่ได้ไอ้เหี้ย
เออจะมันจะมาถึงออฟฟิศเราปะวะ
โอ้โหพี่ยากเลย
มาพี่เอาพี่
ก็มา
พี่พี่อยู่ใต้ดินเหรอ
เช่าเรือมานั่งพายเล่นด้วยไอ้เหี้ย
เย้เช่าเรือมานั่งพายเล่นอ่ะ
ไปกับน้ำแล้วกัน
เฮ้ย
ไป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 
ไปรับซอไฟดับ
เอ ดีแปด
ไม่ได้ไม่ได้เหี้ยไฟดับไฟดับเจอกัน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 
ไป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 เบิกรถไม่ได้อะพี่
ซอซอไฟไฟดับไฟดับเร็วเร็วเร็วพี่น่าจะเข้า